สสฝ่ายรัฐบาลเสนอวิธีการแจกเงิน ห้าพัน บาท ควรมีไม่ถึงแสนเอาไปเลย เทพไท สสพรรคประชาธิปัตย์ชงรัฐบาลเปลี่ยนวิธีการแจกเงิน ห้าพัน บาทเยียวยาโควิด สิบเก้า ให้คนไทยทุกคนเพื่อลดความเหลื่อมล้ำ เอาเกณฑ์คนมีเงินในบัญชีไม่เกินแสนบาท เมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน นายเทพไท เสนพงศ์ สสนครศรีธรรมราช พรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงโครงการเราไม่ทิ้งกัน เพื่อเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ของรัฐบาลว่า ถ้าดูจากตัวเลขผู้ลงทะเบียนทั้งหมด ยี่สิบห้า ล้านคน ทางกระทรวงการคลังต้องคัดกรองและแยกแยะออกเป็นแต่ละประเภทตามคุณสมบัติที่กำหนดไว้ให้เหลือเพียง เก้า ล้านคน แม้ว่ากระทรวงการคลังได้กำหนดประเภทอาชีพผู้ได้รับการเยียวยาที่ชัดเจนอยู่แล้วก็ตาม แต่ก็ยังมีอีกหลายอาชีพที่ตกหล่นไม่เข้าเงื่อนไข แต่ได้รับผลกระทบจึงออกมาเรียกร้องตามที่เป็นข่าว เช่นกลุ่มคนขับสามล้อ กลุ่มดารานักแสดง กลุ่มศิลปินพื้นบ้าน กลุ่มกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน กลุ่มอสม กลุ่มพระภิกษุสงฆ์ และกลุ่มอื่นๆอีกหลายกลุ่ม จึงทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เท่าเทียมกันเกิดขึ้นแล้ว เหมือนกับรัฐบาลเลือกปฏิบัติต่อคนไทยในบางอาชีพ คนที่ถูกคัดกรองออกอีกจำนวน สิบหก ล้านคน ย่อมเกิดความไม่พอใจกับรัฐบาลอย่างแน่นอน จึงทำให้มีการออกมาเรียกร้องทวงถามความเป็นธรรมอย่างไม่มีที่สิ้นสุด กระทรวงการคลังก็ไม่สามารถที่จะให้คำตอบและอธิบายเหตุผลเป็นที่น่าพอใจ เพื่อเป็นการแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำและการเลือกปฏิบัติของกลุ่มอาชีพ จึงอยากเสนอแนวทางการแก้ปัญหาให้กับรัฐบาล ให้การเยียวยาผู้คนได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยไม่เลือกสาขาอาชีพแต่ละแต่จะเน้นไปถึงผู้ได้รับความเดือดร้อนที่ไม่มีอันจะกิน ไม่มีเงินเก็บ ไม่มีเงินใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน โดยขอเสนอให้รัฐบาลเยียวยาให้กับคนไทยทุกคนเดือนละ ห้าพัน บาทเป็นระยะเวลา สามถึงหก เดือน ซึ่งจะใช้วงเงินงบประมาณใกล้เคียงกัน โดยมีการกำหนดคุณสมบัติดังนี้ หนึ่ง เป็นคนไทยอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไป ซึ่งโตพอที่จะต้องรับผิดชอบตัวเองได้ และต้องหารายได้เลี้ยงชีพด้วยตนเอง สอง เป็นคนไทยที่มีบัญชีเงินฝากในธนาคารต่างๆ รวมยอดเงินทุกบัญชี มีเงินไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ซึ่งถือว่าเป็นผู้มีเงินเก็บไม่มากพอที่จะดำรงชีวิตได้ในระยะเวลา หก เดือน สาม เป็นคนไทยที่ไม่มีบัญชีเงินฝากกับธนาคารใดๆทั้งสิ้น ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเป็นคนที่ไม่มีเงินเก็บ สำหรับการเลี้ยงชีพ และไม่มีรายได้เหลือพอที่จะใช้จ่ายกับธนาคารได้ ถ้าหากว่ารัฐบาลใช้หลักเกณฑ์สามข้อนี้ และใครมีคุณสมบัติตามเงื่อนไขนี้ รัฐบาลก็สามารถโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝาก ของผู้นั้นได้ทันที ไม่ต้องมาวุ่นวายกับการคัดกรองคุณสมบัติ การให้เสียเวลาของราชการ เพราะสามารถตรวจสอบข้อมูลได้ง่ายและรวดเร็ว โดยสามารถตรวจสอบรายชื่อจากทะเบียนราษฎร์ และบัญชีเงินฝากกับธนาคารต่างๆ ภายในประเทศที่มีระบบออนไลน์หรือเครือข่ายเชื่อมต่อกัน จะมีการถกเถียงหรือข้อสงสัยในเรื่องที่ข้อมูลคุณสมบัติความเหลื่อมล้ำของผู้ได้รับการเยียวยาจากรัฐบาลอย่างแน่นอน จึงอยากจะเสนอให้รัฐบาลเปลี่ยนแปลงวิธีการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบ หรือผู้ได้รับความเดือดร้อนจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ของรัฐบาลเสียใหม่ และยังไม่สายเกินไปที่จะทบทวนวิธีการเยียวยาดังกล่าว ซึ่งส่วนตัวเห็นด้วยและสนับสนุนให้มีการเยียวยาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้ยากไร้ทุกคน ให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้อย่างเต็มที่ นายเทพไทกล่าว
กระทรวงการคลังเผย ใครขึ้นสถานะอยู่ระหว่างการปรับปรุง พรุ่งนี้มีข่าวดี หลังจากนั้นนะครับ จะเริ่มดำเนินการจ่ายล็อตต่อไปนะครับ วันที่ สิบสาม เมษายนนะครับ แต่จำนวนผู้ที่ได้รับเงินนะครับ ดังกล่าวยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ แต่ยืนยันว่านะครับ ได้เตรียมรายละเอียดเบื้องต้นไว้แล้ว โดยล่าสุดมีจำนวนผู้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันนะครับ มากถึง ยี่สิบหก ล้านคนเลยนะครับ มียอดการยกเลิกไปแล้วกว่า หกถึงเจ็ด แสนคน ธนาคารกรุงไทยนะครับ เปิดให้ผู้ ลงทะเบียนที่กรอกข้อมูลส่วนตัวไม่ครบถ้วน หรือไม่ชัดเจน ให้สามารถส่งข้อมูลนะครับ เพิ่มเติมกลับมาได้อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งทางธนาคารกรุงไทยที่เป็นผู้ดูแลระบบ จะส่งข้อมูลกลับไปให้ผู้ลงทะเบียน ส่งข้อมูลกลับมาอีกครั้ง เพื่อพิจารณาว่าตรงตามเงื่อนไขหรือไม่อย่างไร รวมถึงภายในคืนนี้จะเริ่มดำเนินการส่งข้อความสรุปแจ้งให้กับบุคคลที่ลงทะเบียนแล้วไม่ผ่านการคัดกรองจนกว่าจะครบ นายธนกรกล่าว ด้านนายธนกรนะครับยังกล่าวอีกว่านอกจากนี้นะครับ เน้นย้ำว่าบุคคลที่ไม่ได้รับเงินจากรัฐบาลนี้ อยากให้รออีกสักระยะ เนื่องจากรัฐ ได้เตรียมออกมาตรการ มาเยียวยาผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เพิ่มเติมอีก แต่รายละเอียดยังไม่ชัดเจนจึงยังไม่สามารถบอกได้ แต่เบื้องต้นนะครับต้องมี ออกมาอย่างแน่นอนเพราะงบประมาณได้เตรียมไว้หมดแล้วล่าสุดก่อนหน้านี้นะครับได้มีชาวโซเชียลนะครับมีการพูดคุยสอบถามถึงสถานะนี้นะครับเป็นจำนวนมากกว่ากรณีขึ้นสถานะว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบปรับปรุงการลงทะเบียนทั้งนี้ไม่ได้เข้าไปแก้ไขข้อมูลอะไรในระบบแปลว่าอะไร ขณะที่สมาชิกบางท่านนะครับแชร์ภาพว่าสถานะอยู่ระหว่างปรับปรุงการลงทะเบียนของท่านแปลว่าผ่านรอรับเงิน สถานะอยู่ระหว่างการตรวจสอบแปลว่ารอตรวจสอบสถานะไม่สามารถทำรายการต่อได้ให้ลงทะเบียนใหม่ล่าสุดนะครับกระทรวงการคลังได้ออกมาเผยข่าวดีสำหรับคนลงทะเบียนไปแล้วนะครับขึ้นสถานะอยู่ระหว่างปรับปรุงการลงทะเบียนของท่านนะครับให้รอวันที่ สิบสาม เมษายนนั่นเองเตรียมรอรับข้อความเข้าได้เลยนะครับจะเป็นข่าวดี
เปิดเงื่อนไขรับเงินช่วยเหลือ ห้าพัน ล็อตที่สอง ถ้าทำตามนี้นะครับได้เงินอย่างชัวร์ทั้งนี้นะครับย้ำว่าหลักเกณฑ์ในการคัดกรองต้องเป็นผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะครับส่วนผู้ที่ไม่เข้าเกณฑ์นะครับแบ่งเป็นกลุ่มดังนี้ หนึ่ง ผู้ที่อายุไม่เกิน สิบแปด ปี สอง ไม่ได้ประกอบอาชีพเช่นแม่บ้านถือว่าไม่ได้ประกอบอาชีพและไม่ได้รับผลกระทบ สาม ข้าราชการบำนาญ สี่ ผู้อยู่ในประกันสังคม ห้า เกษตรกรเนื่องจากมีมาตรการเฉพาะที่รองรับอยู่แล้ว หก นักเรียนนักศึกษา ทั้งนี้กลุ่มคนที่หากมีการลงทะเบียนไปแล้วนะครับจะมี เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนว่าผ่านเกณฑ์หรือไม่ผ่านเกณฑ์ด้วยเหตุผลอะไรส่วนกลุ่มเป้าหมาย แปด ล้านคนนะครับต้องมีการคัดกรองเพื่อค้นหาตัวให้เจอนะครับและได้รับเงินคือ หนึ่ง ต้องอยู่ในกลุ่มเป้าหมายจริงที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า จริงๆ สอง ประกอบอาชีพตามที่ได้ลงทะเบียนไว้จริง สาม ผู้ประกอบการต้องเป็นผู้ประกอบการขนาดเล็กที่ดูแลตัวเองไม่ได้เช่นแผงขายของในตลาดถือว่าเป็นผู้ประกอบการขนาดเล็ก แต่หากเป็นเจ้าของตลาดจะไม่เข้าเกณฑ์และไม่มีสิทธิ์ได้รับเงิน สี่ อาชีพอิสระบางอาชีพไม่ได้รับผลกระทบโดยตรงจะไม่ได้รับเงินนะครับเช่นค้าขายออนไลน์ผู้ใช้แรงงานก่อสร้างโปรแกรมเมอร์เนื่องจากรัฐไม่ได้สั่งปิดกิจการและยังสามารถประกอบอาชีพได้ตามปกติส่วนกลุ่มเกษตรกรนะครับในขณะที่ประเทศไทยมีเกษตรกรอยู่ราวๆ สิบเจ็ด ล้านคนนะครับขณะนี้ทางรัฐบาลและกระทรวงการคลังกำลังดำเนินการนะครับกำหนดแนวทางในการแก้ไขและช่วยเหลืออยู่นะครับขอให้ กลุ่มเกษตรกรรออีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจากนี้นะครับรัฐบาลจะมีมาตรการออกมาช่วยเหลือเกษตรกร โดยเฉพาะอย่างแน่นอน ซึ่งมาตรการที่จะออกมานี้นะครับเป็นมาตรการที่เหมาะสมกับเกษตรกรโดยเฉพาะนะครับ รอข้อมูลอยู่ในวาระต่อไปนะครับ ทั้งนี้นะครับ เว็บไซต์ได้เพิ่มช่องสีเขียวเพื่อให้ท่านนะครับ ไปเพิ่มข้อมูลได้นะครับ เฉพาะผู้ที่ขึ้นสถานะนำส่งข้อมูลเพิ่มเติมเท่านั้น ส่วนใครที่นะครับไม่ได้รับเงินช่วยเหลือให้คลิกไปที่ช่องที่สองเพื่อเช็ค ข้อมูลของท่านนะครับ อย่าใส่คำนำหน้าชื่อเด็ดขาด และตัวเลขที่สำคัญในการใส่ข้อมูลคือ เลขบัตรประจำตัวประชาชนและเลข เลขหลังบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ต้องตรวจเช็คให้ดีและไม่ใส่ขีดนะครับ